สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะครับ ส่วนตัวนะครับ หากใครนะครับที่ต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะครับ ขีด ที เอช นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ พอมาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสอนด้านล่างดีด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นก็ทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แต่หากใครนะครับ เมื่อเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบ แล้วก็ทำการลงชื่อผู้ใช้งานได้เลยนะครับ พอเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับ บริการทางซ้ายนี้นะฮะก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ละรายการนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีบางบริการนะครับที่สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นสีนะครับ โทนสีนะครับ สามารถเปลี่ยนได้สองโทนสีนะครับ ใคร อชอบมองสีแบบไหนก็สามารถเลือกกันได้ ที่ผมจะเลือกเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์ที่ผมได้เคยเติมไว้นะครับ แล้วก็ได้มาจากค่าแนะนำเพื่อนที่ผมได้เคยแนะนำไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็สอนวิธีการเติมเงินด้วยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อผู้ติดตามกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆทำการ เลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะครับ อันนี้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของบริการนะครับให้เพื่อนๆทำการเลือกเป็นบริการ สี่แปดหนึ่งเก้า ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้นำลิงก์โปรไฟล์ของเรามาใส่นะครับ เพียงแค่คัดลอกลิงก์โปรไฟล์ของเรานะครับ โปรไฟล์ของเราก็ต้องทำการเปิดผู้ติดตามไปด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยผู้ติดตามก็อยู่ประมาณแค่เจ็ดบาทเองนะครับ ก็ถูกมากๆเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับและทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามานะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินด้วยนะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้าก็ลองติดต่อกันไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้ซื้อไปนะครับ โดยรายละเอียดพวกนี้สามารถเพื่อนๆก็สามารถมาย้อนดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะครับ ที่เราได้ที่ทางเว็บไซต์ได้ให้มานะครับ เราสามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับ ที่เราได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นปริมาณค่าบริการแล้วก็ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ในช่วงนี้รอดำเนินการนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทั้งหมดให้ฟังนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็มาที่เติมเงินนะครับ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ ว่าเราต้องการส อ่า สแกนแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code เหมือนกันนะครับ True Money กสิกรนะครับ ไทยพาณิชย์นะครับ กรุงศรี มีทุกธนาคารเลยนะครับ หรือบุญเติมก็มีเช่นกันนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นแนบสลิปธนาคารนะครับ เมื่อเราทำการโอน อ่า ตามบัญชีนี้เสร็จแล้วก็ให้เราเอาสลิปมาแนบในนี้และทำการยืนยันนะครับ ระบบก็จะทำการเพิ่มเงินให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็จะมีอั่งเปา Wallet นะครับ ให้เรานำลิงก์ไปใส่นะครับ แล้วก็มีคริปโตนะครับ ซึ่งมี อ่า เหรียญให้เราเลือกถึง ห้า เหรียญด้วยกันนะครับ สี่ เหรียญด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการนะครับ ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะครับ เราสามารถค้นหาได้นะครับ ว่าเราต้องการ อ่า บริการอะไรนะครับ ก็พิมพ์กันไปนะครับ หรือว่าจะมาเลือกได้นะครับ เพียงแค่กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ หากต้องการคำอธิบายมากขึ้นนะครับ ก็สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ หรือต้องการสั่งซื้อก็สามารถกดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ บริการนี้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับ อ่า หารายได้เสริมนะครับ ก็จะเป็นบริ อ่า บริการเราจะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ได้ใช้บริการนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ อ่า ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ส่งต่อนะครับ หาก อ่า เพื่อนเรานะครับที่แนะนำไปนะครับ ได้ทำการสมัครจากลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากอัตราทั้งหมดนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่ามีคนสมัครจากลิงก์นี้กี่คนแล้วนะครับ แล้วมีรายได้รวมเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปลองทำตามกันดูได้นะครับ ยิ่งมีเพื่อนเยอะนะครับ ก็ยิ่งได้ยอดเยอะนะครับ อย่างผมก็ได้มา หกพัน กว่าแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางช่องทางมือถือนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมี อ่า ทาง Google Play นะครับสำหรับ Android นะครับ ตอนนี้ส่วนของ อ่า Apple นะครับ ก็ยังการอัปเดตกันอยู่นะครับ ก็สะดวกนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่หน้าแรกเลยนะครับ ก็จะมีนะครับติดต่อแอดมินอยู่ด้านบนนะครับ การติดต่อแอดมินก็จะมีทางสองช่องทางนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็แอดไปได้ตามนี้เลยนะครับ หรือตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็น อ่า หัวข้อเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการ การสั่งซื้อ การเติมเงินหรือว่าอะไรนะครับ แล้วให้ใส่รหัส อ่า ออเดอร์ของเราไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการเลือกนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ หรือต้องการให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์สาเหตุไปได้นะครับ หรือต้องการอธิบายอะไรนะครับ หรือสามารถแนบรูปได้เช่นกันนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถ อ่า แนบรูปไปได้เลยนะครับ ถ้ามีนะครับ จากนั้นทำการกดส่งตั๋วนะครับ แอดมินก็จะทำการมาตอบอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูกันบ้างนะครับว่า อ่า บริการที่เราได้สั่งซื้อไปขึ้นหรือยังนะครับ เอาตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปไม่นานเลยนะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้แล้วก็ถูกด้วยนะครับ หากใครนะครับที่ต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ